สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เมื่อรู้ตัว…ก็ไร้ตน รายการที่ชวนท่านมาเงียบ ฟัง และเห็นธรรมในใจของตัวเอง วันนี้เราจะชวนกันย้อนรอยก้าวแรกแห่งการออกจากโลก ผ่านชีวิตของสองสหายผู้สละโลก อุปติสสะและโกลิตะ ผู้ที่วันหนึ่งได้เห็นความจริงว่าโลกนี้ช่างไร้สาระนัก ถึงเวลาแล้วที่เราจะออกเดินทางหาสิ่งที่แท้จริง คุณผู้ฟังคะ บางครั้งการเห็นคนจำนวนมากหัวเราะสนุกสนาน ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะมีความสุข บางครั้งแม้ท่ามกลางเสียงมหรสพ เสียงดนตรี เสียงหัวเราะ ใครบางคนอาจกำลังตั้งคำถามเงียบๆว่า ชีวิตนี้มีแค่นี้หรือ และนี่คือเรื่องราวของอุปติสสะกับโกลิตะ สองพราหมณ์ผู้มีญาณแก่กล้า ผู้ที่เกิดมาในตระกูลใหญ่ มีชื่อเสียง มีเกียรติ แต่กลับรู้สึกว่างเปล่าเมื่อลองถามใจตัวเอง มหรสพบนยอดเขาและคำถามในใจ วันหนึ่ง ทั้งสองขึ้นไปดูมหรสพบนยอดเขา เสียงโห่ร้อง เพลงดนตรี ความบันเทิงรายรอบ แต่จิตของทั้งสองกลับว่างเปล่า คนพวกนี้ ทั้งแสดงและดู อีกไม่นานก็ต้องตายหมด แล้วมันมีอะไรน่าชื่นชมตรงไหนกัน คำถามนี้ไม่ใช่แค่ผ่านเข้าหู แต่มันฝังลงในใจลึก โกลิตะเห็นเพื่อนนั่งเงียบไป จึงถาม อุปติสสะตอบว่าข้ากำลังเบื่อมหรสพ ข้าคิดว่าเราน่าจะหาทางพ้นจากทุกนี้จริงๆเสียที โกลิตะยิ้มแล้วตอบว่า ใจข้าก็คิดแบบเดียวกัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการออกจากโลก บัวเหนือน้ำ บัวย่อมเติบโตในน้ำแต่ไม่ติดน้ำ ย่อมงอกในโคลนแต่ไม่เปื้อนโคลน คนบางคนก็เช่นนั้น เกิดในโลก เจริญในโลก แต่ไม่ติดในโลก ไม่เป็นเหยื่อของความสุขลวง ไม่ตกเป็นทาสของโลกธรรม อุปติสสะและโกลิตะ เกิดในโลก แต่ใจเขากำลังจะข้ามพ้นโลก การบรรลุธรรมกลางใจของมิตรภาพ อุปติสสะได้ฟังธรรมจากพระอัสสชิ แล้วเกิดดวงตาเห็นธรรม แต่แทนที่จะรีบไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เขากลับไปหาโกลิตะ เพราะเคยให้คำสัตย์กันไว้ว่า หากใครบรรลุก่อน ขอให้บอกกัน โกลิตะเห็นเพื่อนรักเดินมา สีหน้าผ่องใส เขาไม่ต้องฟังคำใด ก็รู้ว่า เพื่อนข้าพบธรรมแล้ว เมื่อฟังธรรมตามกัน โกลิตะก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเช่นกัน และทั้งสองได้ดื่มรสแห่งธรรม รสที่พระพุทธองค์ตรัสว่า เลิศกว่ารสทั้งปวง
จากมหรสพสู่โมกขธรรม ท่านผู้ฟังเคยรู้สึกไหมว่า ความสุขที่เราเฝ้าไขว่คว้า บางครั้งก็คล้ายเหยื่อที่เกี่ยวอยู่กับเบ็ด ดูน่ากิน แต่นำมาซึ่งความเจ็บปวด ทั้งสองรู้ว่า โลกียรสยิ่งดื่ม ยิ่งจืด เหมือนกินอ้อยจากโคนไปหาปลาย แต่ธรรม ยิ่งดื่ม ยิ่งหวาน ยิ่งสงบ ยิ่งประณีต ยิ่งลึกซึ้ง เหมือนกินอ้อยจากปลายไปหาโคน ทางสายที่ค้นหา และครูที่ไม่เดินตาม เมื่อทั้งสองได้ทำแล้ว ก็ยังไม่ลืมผู้ให้ คืออาจารย์สัญชัย จึงกลับไปชวนอาจารย์ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่อาจารย์ไม่ยอมไป เพราะถือว่าเป็นครูแล้ว จะไปเป็นศิษย์ของใครอีกไม่ได้ คนโง่มากกว่าคนฉลาด โลกนี้จะเอาอะไรมาก ให้คนฉลาดไปหาสมณะโคดม ส่วนพวกโง่ให้มาอยู่กับเรา สองสหายไม่ถือโกรธ เพราะรู้ว่าบางคนเปรียบเหมือนบัวที่อยู่ใต้น้ำ ไม่มีทางโผล่พ้นขึ้นมารับแสงธรรมได้อีกแล้ว ธรรมนั้นไม่เร่งรีบ แต่มั่นคง เมื่อไปถึงพระศาสดา พระองค์ตรัสทันทีว่า สองสหายนี้จักเป็นอัครสาวกของเรา แต่แม้ได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์โดยตรง ทั้งสองกลับยังไม่บรรลุธรรมขั้นสูงทันที พระองค์ไม่เร่ง แต่ทรงสรรเสริญว่า ผู้มีปัญญามาก ย่อมพิจารณามาก ยิ่งพิจารณายิ่งเห็นลึก ยิ่งมั่นคง ธรรมะไม่ใช่การแข่งขันว่าใครถึงก่อน แต่คือการเดินด้วยปัญญาอย่างมั่นคง ใครแสวงหา ผู้นั้นย่อมพบเห็น ใครแสวงหาสิ่งใด ย่อมได้พบสิ่งนั้น คนหาความชั่วก็เจอความชั่ว คนหาความดีก็เจอความดี คนหาความสงบก็เจอความสงบ บางคนสุขเพราะความรัก แต่ก็ทุกข์เพราะความกลัวจะเสียคนรักไป แต่ผู้ที่สมบูรณ์ในตน ย่อมไม่ต้องการสิ่งใดมาเติมเต็มอีกต่อไป ขอให้เรื่องราวของอุปติสสะและโกลิตะ เป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคน เดินพ้นโลกเหมือนบัว และจงรู้ไว้ว่า ธรรมนั้นอยู่ไม่ไกล หากหัวใจเราพร้อมจะฟัง ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมทางธรรมกับเราในวันนี้ พบกันใหม่ในตอนหน้า กับเรื่องราวที่จะนำธรรมมาแตะหัวใจ รายการ เมื่อรู้ตัวก็ไร้ตน ธรรมะสวัสดีค่ะ